ตอนนี้จอยก็ได้ขึ้นรถเมล์มาแล้วจ้ะนะอยู่บนรถเมล์จ้ะตอนนี้ เข้าเมืองจ้ะ
Skelton Terrace is our next stop. Barking Avenue is the next stop.
เยอะจ้ะเขาก็เปิดปกตินะเพื่อนๆนะ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาถึงบ้านแล้วเพื่อนๆเอ้ยหนาวหนาวข้างนอกวันนี้หนาวมากจ้ะนะ ประมาณเมื่อเช้านี่แค่สององศาจ้ะตอนแต่ตอนนี้คือหนาวมากเลย มือนี่เย็นหมดจ้ะนะจอยไปในตัวเมืองจ้ะวัน จอยไปหาซื้อ ไอ้นี่จากของทะเลเนาะพวกอาหารสดเนี่ยจ้ะพวกปลาแล้วก็กุ้งจ้ะนะ ก็ซื้อตั๋วไปกลับนะตั๋วไปกลับ นะวันนี้รถเมล์รถเมล์อ่ะช่วงคริสต์มาสอีฟนะเพื่อนๆนะวันนี้วันคริสต์มาสอีฟ เขาก็วิ่งปกติจ้ะนะวิ่งปกติ ก็ อันนี้ค่าตั๋ว return นะเพื่อนๆนะไปกลับสามร้อยแปดบาทจ้ะบ้านเราสามร้อยแปดบาทนะ ตั๋วรถเมล์ไปกลับ คือ จะกลับตอนไหนก็ได้จ้ะนะถ้าว่าวันปกติไม่ไม่คริสต์มาสอีฟนี่ก็คือ เขาจะ วิ่งถึงห้าทุ่มจ้ะนะแต่คริสต์มาสอีฟเขาจะวิ่งแค่ถึงแค่แค่เจ็ดทุ่มอะจ้ะหนึ่งทุ่มอะนะนั่นแหละ ก็ตั๋วเนี่ยจ้ะ return นะเขาก็จะบอกอยู่จ้ะ แต่มาดูกันว่าจอยได้ละมั่ง จอยไปซื้อกุ้งจ้ะอันนี้ไซส์ใหญ่นะเพื่อนๆนะ ยี่สิบสองโลจ้ะ ยี่สิบแปดปอนด์ยี่สิบแปดปอนด์ก็หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าหนึ่งพันเก้าสิบสองบาทจ้ะนะโทษทีเช็ดไปด้วยเพื่อนๆได้ หนึ่งพันเก้าสิบสองบาทจ้ะ ไอ้ไอ้นี่ใหญ่นะไซส์ใหญ่เนี่ย ไซส์ใหญ่อะ ส่วนไซส์เล็กจอยซื้อมาเหมือนกันสองโลจ้ะอันนี้ไซส์เล็กยี่สิบปอนด์จะยี่สิบปอนด์ก็ เจ็ดร้อยแปดสิบบาทจ้ะนะ นี่จ้ะ จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่อันนี้ไซส์เล็ก จอยเป็นคนชอบกินกุ้งจ้ะนะ ได้ปลานิลมาด้วยจ้ะปลานิลที่นี่ จะบอกว่าอาหารที่นี่คือแช่แข็งนำคือนำเข้าโดยที่ว่าเขาแช่แข็งนะเพื่อนๆนะจะไปหาแบบสดๆจับมากินเลยอ่ะยากจ้ะถ้าเป็นปลาแบบบ้านเรานะปลานิลจอยซื้อมาแปดตัวจ้ะนะ แปดตัวนี่คือสี่ตัวห้าปอนด์จ้ะนะสี่ตัวห้าปอนด์สี่ตัวห้าปอนด์ก็สี่ตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทจ้ะนะ แปดตัวก็สามร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ คือ มันจะถูกอยู่จ้ะแต่ว่ามันเป็นของแช่แข็งแค่นั้นแหละจ้ะ กระเทียมอันนี้ไว้มาไว้ทำน้ำพริกจ้ะกระเทียมนะ กระเทียมเนี่ยหนึ่งปอนด์จ้ะหนึ่งปอนด์ก็สามสิบเก้าบาทบ้านเราจ้ะนะ หนึ่งปอนด์สามสิบเก้าบาทบ้านเรา จอยไม่ได้ค่อยซื้ออะไรเยอะจ้ะวันนี้ซื้อซื้อแค่พวกนี้แล้วก็กลับเลยจ้ะร้านไทยจอยก็ไม่ได้ไป มะนาวกี่ลูกนี้ก่อนนะนับก่อน มันขายเป็นไอ้นี่ไง สิบสองลูกหนึ่งปอนด์จ้ะนะสิบสองลูกหนึ่งปอนด์ก็สามสิบเก้าบาทจ้ะนะตีเป็นเงินไทยสามสิบเก้าบาทช่วงนี้ นี่จ้ะนะ เอามาแบบเหลืองๆนี่คือน้ำมันเยอะจ้ะถ้าเอาแบบเขียวๆเลยเนี่ยคือมันอ่อนนะ จอยเลือกแต่แบบนี้แหละจ้ะ แล้วก็ผักชีผักชีลาวจอยชอบจ้ะ มากินกับน้ำพริกเอามาแกงอ่อมเนาะจอยชอบกินแกงอ่อมหมูอ่อมเนื้ออ่อมไก่อ่อมทุกอย่างก็ใส่ไอ้นี่แหละจ้ะ <laughs> อ่อมทุกอย่าง คนชอบนะเพื่อนนะมันก็จะอย่างนี้แหละ อันนี้ก็ผักชีจ้ะนะผักชีบ้านเรานั่นแหละก็หนึ่งปอนด์ก็จะหนึ่งปอนด์ก็สามสิบเก้าบาทนะ อันนี้หนึ่งปอนด์จ้ะสามสิบเก้าบาท สองปอนด์ก็ตีไปเลยจ้ะเท่าไหร่หกสิบเจ็ดสิบกว่าบาทจ้ะนะ เอาแบบรวบรัดเพื่อนๆจอยก็ได้ถ่ายในในตลาดให้ดูนิดหน่อยนะเพื่อนๆนะก็ตามนั้นเลยจ้ะ จอยไม่ได้ถ่ายเยอะคนคนก็เยอะเยอะอยู่นะ จอยก็จะเก็บใส่ถุงจ้ะ เก็บ อาหารทะเลใส่ถุงแล้วนำแช่ช่องฟิตจ้ะ จอยก็จะใส่ สักสามตัว ถุงมันไม่พอเพื่อนๆจอยลืมซื้อถุงมา จ้ะ ปลาก็ไว้ทงไว้ทอดไว้ต้มไว้ ทำปลานี่จ้ะทำเมี่ยงปลาทำอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ปลาที่นี่ดีอย่างหนึ่งจ้ะนะถ้าซื้อปลาที่นี่เขาจะ ไอ้นี่ทำความสะอาดให้เราจ้ะนะจะเอาเกล็ดออกให้เราเนาะเขาจะเอาเกล็ดออกให้เราเลยจ้ะเราถามเขาจะถามว่า จะให้เขาเอาทำความสะอาดให้ไหม นะเขาถ้าเขาบอกว่า you want you want you want to clean อะไรเงี้ย clean อ่ะจ้ะนะทำความสะอาดไหมก็ทำจ้ะนะเขาก็จะเอาไส้เอาพุงเอาเกล็ดออกเนาะ นั่นแหละนั่นแหละจ้ะที่นี่ก็จะจะสะดวกสบายอย่างหนึ่งในการซื้อปลาเนาะมันมีหลายอย่างจ้ะปลานะมันมีมีปลาทับทงทับทิมมีทุกอย่างจ้ะนะ โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ